สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามวันวันนี้นะพี่นะ วันนี้เรามีจัดชุดมาให้ใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับนะเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลยพี่นะฮะไปหาปิดมาให้พี่น้องมาแบ่งปันพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับนะฮะวันนี้ครับมีชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการจัดสร้างมีเยอะมากพี่นะฮะนี่ฮะ หลายๆรุ่นพี่แล้วก็มีขุนพระขุนแผนนะครับ พระเจ้าสัวเหรียญข้าวหลามตัดจี้กงและพระปิดตาอีกมากมายพี่นะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนะฮะใครไวใครได้นะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะฮะความสวยแต่ละรายการกันเลยพี่นะฮะพระ การันตีแท้ให้ตลอดชีพนะพี่นะการันตีแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาของเรานี่เองนะครับนะเป็นวัดสังกัดเก่าของหลวงปู่นะครับนะวัดนี้นะพี่นะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะฮะนี่ฮะมีรุ่นแรกครับออกวัดนี้มากมายพี่นะของหลวงปู่มหาศิลานะครับ อย่างรุ่นแรกวันนี้เลยก็ห้ามพลาดนะพี่นะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะรุ่นหนึ่งนะครับของวัดนะฮะ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับอย่ามัวรีรออย่ามัวเสียเวลานะครับนะ ถ้าสนใจรายการไหนติดต่อได้ที่ไอดีไลน์หรือเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้นะพี่นะนี่ฮะที่ขึ้นไว้นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่นะครับ มาเรามาลุยกันเลยครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งครับผมขอเปิดชุดนี้ครับชุดกรรมการนะครับนะชุดกรรมการนี้ผมแกะซีลให้เรียบร้อยนะผมแกะซีลมาให้พี่น้องได้โชว์นี่ฮะ นี่ครับพี่ นี่ครับอยู่ในซีลนะครับนะอยู่ในซีลนะครับมันไม่สามารถแกะลุ้นเลขได้นะครับพี่อัพลุ้นเองได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้พี่น้องได้ชมกันฮะนี่ฮะ ผมขออนุญาตแกะให้ชมนะครับ ชุดกรรมการครับจะมี3ชุดนะพี่นะจะมี3ชุดนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะด้านหลังนะพี่ด้านหลังจะมีต่อกกพี่นะฮะด้านหลังจะมีต่อกกนะครับนะฮะ ทั้งหมดมี3องค์นะฮะมีลงยาเขียวนี่ฮะ ลงยาเขียวแดงนะครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะจะมีต่อโค้ดกรรมการอยู่ด้านบนนะพี่นะต่อโค้ดกรรมการด้านบนนะครับ1ชุดจะมี3องค์นะพี่นะ1ชุดจะมี3องค์นะครับนี่ฮะ มี3สีนะครับนะเนื้อกระไหลทองพี่นะต่อกรรมการพี่ชัดเจนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะพี่นะสักครู่เรียงก่อนนะฮะ เนี่ยมีให้เพียงแค่10ชุดเท่านั้นพี่นะมีให้เพียงแค่10ชุดเท่านั้นนะครับนะ นี่ครับพี่ นี่ครับ เป็นชุดกล่องกำมะหยี่นะครับนะการันตีแท้จากวัดนะฮะวัดจะสร้างนี่ครับมีขาตั้งโชว์ได้ด้วยพี่นะฮะนี่ตั้งโชว์ได้ด้วยครับนะญาติพี่น้องมานี่ตั้งโชว์หรือซื้อเป็นของขวัญได้นะครับหรือซื้อเป็นของขวัญได้ในราคาไม่แพงพี่นะครับ ราคาจองจากวัด 1,500 บาทนะครับนะผมขอ 1,600 บาทจัดส่งให้พี่นะผมขอ 1,500 จัดส่งให้ฟรีพี่นะ โอเคนะพี่นะ 1,600 บาทนะครับมี10ชุดเท่านั้นพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยครับมีขาตั้งตั้งได้ตั้งโชว์ได้พี่นะเป็นนาคปกนะครับนะวัดจัดสร้างนะพี่นะจัดสร้างน้อยนะครับราคาจองจากวัด 1,500 บาทผมเปิดให้พี่ 1,600 บาทผมขอ50 บาทเท่านั้นเองและค่าจัดส่งพี่นะจัดไปพี่นะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่มาลุยกันพี่นะครับชอบรายการไหนมี10ชุดนะพี่นะชุดกรรมการผมมีแค่10ชุดเท่านั้นนะครับนะบอกไว้ก่อนนะครับรายการที่1ต่อมารายการที่2ครับนะรายการที่2มาเป็นรุ่นนี้ครับนะเป็นรุ่นนาคปกมหารวยเป็นรายการรุ่นโชคนะครับหมายเลขค้นเบอร์162ครับเป็นรายการสามกษัตริย์นะพี่นะเป็นรายการสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคพ่นสายพี่รายการนี้ผมขอ700บาทนะครับรายการที่ผมขอ700บาทครับรายการที่นะฮะรายการสามกษัตริย์นะฮะขอ700บาทเลขค้นเบอร์162พี่ มาลุยกันต่อครับองค์ที่รายการที่3ครับนะอันนี้รายการที่2นะที่คือกรรมการรายการที่1เหมือนกันพี่นะ รายการที่3ครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์เงินทองพี่เป็นเนื้อสองกษัตริย์เงินทองครับตอกใบโพตอกเลขโค้ดเบอร์ชัดเจนพี่เลขโค้ดเบอร์245ครับเลขโค้ดเบอร์245ครับรายการนี้600บาท มาลุยกันต่อครับรายการที่4ครับนะรายการที่4ครับนะเป็นเนื้อชุบทองครับด้านหลังอุดมวลสารนะครับด้านหลังอุดมวลสารวัดโพสีนะพี่นะมีมวลสารวัดโพสีด้วยพี่นะนี่นะ นี่ครับเป็นหลอมครับเอาเนื้อเหรียญดังๆต่างๆครับเป็นหลอมแล้วก็มารีดเป็นแผ่นนะครับเลขโค้ดเบอร์196ครับรายการนี้รายการพิเศษเรียกมาจากวัดแล้วพี่นะเรียกมาจากวัดแล้วนะพี่นะรายการนี้รับไปพี่รายการนี้รับไปพี่นะครับ500บาทพี่รายการที่4ครับ ต่อมาเป็นรายการที่5ครับ รายการที่5เป็นล็อกเก็ตอุดมวลสารครับรายการที่5เป็นล็อกเก็ตอุดมวลสารนะพี่นะนี่ฮะ เป็นล็อกเก็ตฉากทองอุดมวลสารพี่นะครับนี่ด้านหลังมีใบโพทองพี่เลขโค้ดเบอร์66พี่เลขโค้ดเบอร์66พี่รายการนี้500บาทนะครับรายการที่5ครับต่อมารายการที่6พี่นะฮะรายการที่6ครับนะเลขโค้ดเบอร์241ครับเลขโค้ดเบอร์241ครับรายการนี้ผมขอ450บาทนะฮะรายการนี้ผมขอ450บาทนะครับนะเมื่อสักครู่เลขเบิ้ลนะพี่นะผมขอเลยขอ500บาทรายการนี้ขอ450นะฮะ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่รายการที่7ครับ รายการที่7ครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับสวยๆเลยนะรายการนี้ครับเนื้อมหาชนวนมวลสารครับนี่ฮะ เนี่ยพี่ดูนะฮะ ลงยาแดงพี่นะฮะลงยาแดงเลข code number 12นะครับเลข code number 12ครับนะลงยาแดงนะพี่นะนี่ฮะ รายการนี้คิดเพียงเท่า400บาทนะครับรายการนี้400บาทครับเนื้อมหาชนวนมวลสารครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์12ครับนะ400บาท มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่นะครับรายการที่8ครับ รายการที่8ครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาเขียวหรือฟ้านี่พี่นะเขียวมรกตหรือเปล่านะฮะนี่ฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับอุดมวลสารด้านหลังพี่นะฮะอุดมวลสารด้านหลังเลขโค้ดเบอร์197ครับเลขโค้ดเบอร์197ครับรายการนี้ผมขอ450บาทรายการนี้ผมขอ450บาทนะพี่นะรายการที่8ครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับเป็นเนื้อไทเทเนียมครับเป็นเนื้อไทเทเนียมครับนะหน้ากากชุบทองครับหน้ากากหน้าปกชุบทองครับเลขค้นเบอร์238ครับเลขค้นเบอร์238พี่รายการนี้ผมขอ500บาทนะครับรายการนี้สวยๆเลยผมขอ500บาทนะพี่นะนี่ฮะ ครับมาลุยกันต่อรายการถัดไปพี่รายการที่10ครับ รายการที่10นะครับเป็นรายการนี้พี่นะครับเป็นเหรียญหน้าปกนะฮะเหรียญกลมนะครับนะเป็นพิมพ์เหรียญกลมนะครับเลขค้นเบอร์57นะครับเลขค้นเบอร์57นะครับนะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะโอ้โหเป็นเนื้อนวะด้วยพี่นะครับเป็นเนื้อนวะด้วยครับเพชรรอบพี่นะนวะเพชรรอบพี่รายการนี้ผมคิดแค่500บาทพอพี่รายการนี้คิด500บาทพอพี่รายการที่10นะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่11ครับ นะฮะรายการที่11ครับเป็นเนื้อมหาชนวนพี่นะฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนครับเลขค้นเบอร์214นะครับ เลขค้นเบอร์214ครับรายการนี้300ปิดให้พี่รายการที่300ปิดให้ครับพี่นะนี่รายการที่11นะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่12ครับรายการที่12ครับเป็นรายการ เนื้ออัปก้าซาตินเลขค้นเบอร์26นะครับลงยาธงชาติหน้ากากเงินแท้พี่ลงยาธงชาติหน้ากากเงินแท้พี่รายการนี้600บาทนะพี่นะรายการที่ผมขอ600บาทนะครับรายการเหรียญที่พิเศษนะฮะเนี่ยลงยาธงชาติพี่นะครับรายการที่12ต่อมาเป็นรายการที่13ครับรายการที่13ขอเป็นพระสมเด็จนะครับขอเป็นพระสมเด็จนะครับรายการนี้เป็นพระผงสมเด็จแตกรายงานพี่เลขในโค้ดเบอร์1576ครับเป็นตะกรุดเงินทองหน้าพี่เป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับนะนี่เป็นพระสมเด็จนะครับรุ่นนะฮะรุ่นหนุนดวงพี่นะฮะรุ่นหนุนดวงนะครับนะวัดจัดสร้างพี่รายการนี้พี่ผมขอ600บาทนะครับตะกรุด3ดอกนะครับนะฮะไอ้ขอ500บาทพอพี่นะขอ500บาทพอนะครับมาลุยกันต่อรายการถัดไปพี่รายการที่14ครับ รายการที่4ครับเป็นตะกรุดทองทิพย์ที่นะเลขค้นเบอร์2245นะฮะเลขค้นเบอร์2245พี่รายการนี้400บาทนะครับ มาลุยกันต่อรายการที่15ครับรายการ15ครับเป็นเนื้อสมเด็จแตกรายงานโรยจีวรพี่โรยจีวรพี่เลขค้นเบอร์1841ครับเลขค้นเบอร์1841พี่รายการนี้ผมก็คิด400บาทเท่ากันนะครับคิด400บาทเท่ากันนะครับ ส่วนองค์นี้ครับนะองค์ที่16ครับองค์ที่16ครับเป็นเนื้อแตกรายงานครับฝังตะกรุดทองแดงพี่ฝังตะกรุดทองแดงพี่เลขโค้ดเบอร์2069 2069พี่นะหมายเลขโค้ดเบอร์นะพี่รายการนี้สวยๆเลยพี่นะผิวแตกรายงานฮะนี่ฮะ เป็นรายการผิวแตกรายงานครับสวยๆเลยครับรายการนี้ที่นะรายการที่16ครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่17นะพี่นะต่อมาเป็นรายการที่17นะครับรายการที่17ครับเป็นเนื้อตะกรุดทองแดงไอ้ทองทิพย์พี่นะฮะเป็นเนื้อตะกรุดทองทิพย์ครับเลข code number นี่ฮะ1063ครับรายการนี้400บาทเหมือนเดิมพี่รายการนี้400บาทเหมือนเดิมครับปั๊มตามวัดด้วยพี่นะครับ400บาท ต่อมาครับพี่ต่อมาเป็นรายการต่อไปครับรายการที่18ครับ รายการที่18ครับเป็นเนื้อนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะดูนะครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยแต่แป๊บนึงนะพี่นะผมขอดูรายการสักครู่นะครับ เป็นเนื้อเกสรน้ำมันพี่นะครับเป็นเนื้อเกสรน้ำมันนะครับตะกรุดทองคำแท้พี่ผมขอ 1,000 บาทนะครับตะกรุดทองคำแท้นะครับผมขอ 1,000 บาทพี่รายการนี้นะครับหมายเลขค้นเบอร์54นะฮะหมายเลขค้นเบอร์54ครับสวยๆเลยครับตะกรุดทองคำนะพี่นะฮะรายการนี้ 1,000 บาทนะพี่นะรายการที่18นะครับนะเอ้ยใช่ครับต่อมารายการที่19ครับ รายการที่19ครับเลขค้นเบอร์42ครับเป็นตะกรุดทองคำเหมือนกันนะพี่นะเป็นตะกรุดทองคำเหมือนกันนะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะ 1,000 บาทนะพี่เนื้อเกสรเหมือนกันครับต่อมาครับเป็นรายการที่ นะฮะสักครู่นะพี่นะเรียงก่อนเดี๋ยวกำลังเลขงงพี่นะครับ ต่อมาเป็นการที่20ครับรายการ20เป็นเนื้อก้นคกนะฮะเป็นเนื้อก้นคกตะกรุดทองคำแท้พี่หมายเลขค้นเบอร์14นะฮะหมายเลขค้นเบอร์14พี่รายการนี้ก็ 1,000 บาทนะครับรายการนี้ 1,000 บาทนะครับเนื้อก้นคกนะครับตะกรุดทองคำแท้นะครับนะฮะมาลุยกันต่อพี่รายการต่อไปพี่รายการที่21ครับ รายการ21ก็เป็นเนื้อตะกรุดทองคำแท้พี่หมายเลขค้นเบอร์50นะครับหมายเลขค้นเบอร์50นะครับจะสร้างไม่เกิน150องค์นะครับรายการนี้คมๆพี่รายการนี้ 1,000 บาทนะครับรายการที่21ครับต่อมากัน22ครับนะรายการ22เป็นเนื้อผงธูปนะครับเป็นเนื้อผงธูปกวนอูนะครับเนื้อกุดทองคำเลขค้นเบอร์49พี่เลขค้นเบอร์49พี่รายการนี้ 1,000 บาทเท่ากันพี่รายการนี้ 1,000 บาทเท่ากันนะครับนะ เนื้อตะกรุดทองคำผมมีเท่านี้เลยพี่นะหมดแล้วนะครับนะไม่มี EP อื่นก็ไม่มีแล้วนะฮะนี่ฮะเหลือเท่านี้จริงๆครับนะตะกรุดทองคำเหลือ5องค์พี่5องค์สุดท้ายนะครับนะองค์ละ 1,000 บาทนะครับ นะฮะมาลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่ รายการที่23ครับเป็นขุนแผนเหนือดวงพี่นะขุนแผนเมตตาเหนือดวงนะฮะนี่ฮะ นี่ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อชุบเงินปัดซาตินครับเป็นเนื้อชุบเงินปัดซาตินครับรายการนี้400บาทนะพี่นะหมายเลขค้นเบอร์1281ครับหมายเลขค้นเบอร์1281ครับรายการนี้400บาทนะพี่นะ รายการถัดไปพี่นะครับรายการที่24ครับรายการ24หมายเลขค้นเบอร์1219พี่เลขค้นเบอร์1219ครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกพี่เป็นเนื้อเหล็กเปียกพี่รายการนี้400บาทนะครับเท่ากันนะฮะ มาลุยกันต่อครับนะลุยกันต่อรายการที่25ครับรายการ25เป็นเนื้อชุบเงินพี่เป็นเนื้อชุบเงินนิกเกิลนะครับหมายเลขค้นเบอร์1237นะครับหมายเลขค้นเบอร์1237นะครับรายการที่นะฮะ25นะครับนะนี่ฮะ นี่ 25ครับ400 บาทเท่ากันพี่นั้นเลือกดูนะมีสี่เนี่ยต่อมาครับเป็นรายการแยกครับเป็นรายการเนื้อเงินยวงพี่นะฮะเนื้อเงินยวงนะครับรายการที่26นะครับเนื้อเงินยวงนะครับนะฮะเนื้อเงินยวงครับคิดแค่400 บาทเท่ากันพี่คิด400 บาทเท่ากันนะครับหมายเลข code number 532ครับหมายเลข code number 532ครับรายการนี้เนื้อเงินยวงนะครับนะฮะ400 บาท ต่อมาครับต่อมาเป็นรายการที่27ครับนะรายการ27ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนี่ครับเจ้าสัวรวยพันล้านพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับเลี่ยมให้เรียบร้อยเลยพี่นะองค์นี้ผมคิดแค่400 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ400 บาทพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยการันตีพระแท้ตลอดที่พี่รายการนี้400 บาทพี่รายการที่27นะครับต่อมาเป็นรายการ28ครับเป็นรายการ28เนื้อทองแดงรมดำพี่นะเนื้อทองแดงรมดำเลข code number 1006ครับรายการนี้ก็400 บาทนะครับเนื้อทองแดงรมดำพี่400 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่29ครับรายการ29ครับเนื้อมหาชนวนมวลสารครับเนื้อมหาชนวนมวลสารเลข code number 740นะครับเลข code number 740ครับรายการนี้ก็คิดแบ่งปันพี่น้องไปนะครับนะผมมีรอย ขีดนิดนึงนะหรือเป็นรอยเหรียญนะครับไม่ได้มาขีดเองนะพี่นะเป็นรอยเหรียญมาแล้วผมขอ300พี่นะครับขอ300เอาบูชาได้ครับเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเข้มขังอยู่แล้วพี่นะครับรายการ29นะครับ ต่อมารายการที่30ครับรายการที่30เป็นเนื้อลงยาพิเศษนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาเปลวไฟพี่หมายเลข code number นะครับหมายเลข code number 800ครับหมายเลข code number 800ครับรายการนี้นะรับไปพี่นะครับผมขอ450 บาทนะครับ รายการที่30นะครับต่อมารายการที่31ครับรายการที่31เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาชมพูพี่นะลงยาชมพูพี่เลข code number 186นะครับเลข code number 186ครับรายการที่31นะพี่นะรายการที่31นะครับนะ400 บาท ต่อมารายการที่32ครับเนื้อทองฝาบาทนะฮะเนื้อทองฝาบาทรายการจองนะครับนะฮะรายการนี้4252ครับรายการนี้ผมคิดแค่400 บาทเหมือนกันพี่รายการนี้คิดแค่400 บาทเหมือนกันนะครับนะรายการนี้พี่นะ รายการที่32ครับต่อมารายการที่33ครับเป็นรุ่นปิดตานะฮะเป็นรุ่นพระปิดตานะครับรุ่นเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับรุ่นไหนเป็นรุ่นพระปิดตา สิรินะฮะศิลาพรนะฮะรุ่นศิลาพรมหามงคลครับดีฮะข้างตรงกลางมีสอนลานครับรุ่นละ500พี่นะองค์ละ500 บาทนะครับหมายเลข code number 467นะฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่ <coughs> นะฮะ500 บาทนะครับรายการนี้พี่รายการที่33นะครับนะ ราคาจองก็400กว่าแล้วพี่นะครับ มาดูกันก่อนรายการที่34ครับรายการที่34เป็นเนื้อสนิมเขียวพี่นะครับเป็นเนื้อสนิมเขียวนะครับเลข code number 126ครับรายการนี้ก็500 บาทนะพี่นะรายการนี้500 บาทนะครับพี่นะรายการนี้นะฮะ รายการที่34นะฮะ ต่อมารายการที่35ครับรายการที่35ครับเป็นเนื้อทองแดงเป็นเนื้อซาตินหรือเปล่าพี่ใช่เนื้อทองแดงซาตินพี่หมายเลข code number นะครับ577พี่หมายเลข code number 577ครับรายการนี้ก็500บาทนะครับพี่นะราคาจองมา400กว่าเลยพี่นะ ราคาจองจากวัดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่36ครับนะรายการที่36ครับเป็นจี้กงพิมพ์หน้าเหมือนหลวงปู่ครับพิมพ์หน้าเหมือนหลวงปู่นะครับจี้กงครับองค์นี้ครับเนื้อเหล็กเปียกองค์ละ400บาทนะครับเนื้อเหล็กเปียกองค์ละ400บาทครับรายการที่36นะครับนี่ฮะ400บาทครับเนื้อเหล็กเปียกเลข code number 871นะครับรายการที่36ต่อมาเป็นการที่37ครับรายการนี้ก็เป็นเนื้อกระไหลเงินครับนะผมคิดราคาเดียวกับเหล็กเปียกครับ400บาทนะครับหมายเลข code number 113ครับนะฮะหมายเลข code number 113ครับรายการนี้นะครับนะ400บาทนะครับ ต่อมารายการที่38ครับรายการที่38กับเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับนะเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับรายการนี้ผมคิดแค่นะฮะคิดแค่350บาทจะส่งฟรีพี่เลข code เบอร์221ครับต่อมารายการที่39ครับรายการที่39ครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับรายการนี้350บาทจัดส่งให้ฟรีพี่นะเลขคนเบอร์34นะครับนะใน EP นี้ก็บอกเลยสุดแน่นอนนะครับสุดแน่นอนพี่จะมีให้แบ่งปันพี่น้องครับ39รายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้นะครับชอบถูกใจรายการไหนปิดเข้ามาได้พี่นี่ฮะเนื้อซาตินสวยๆเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่พี่น้องติดตามนะพี่นะใครไวใครได้นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยพี่นะฮะต่างแดนก็มีค่าจัดส่งให้ตามของจริงเลยนะครับอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากครับ